We see the sunrise. And we say, I wanna dance, the music's got me going, and nothing that can stop how we move. Yeah, let's break our plans and leave just like we.
Hi students, welcome back to English subject. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็พบกับคุณครูยอดในวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้คุณครูยอดก็จะมาบอกวิธีการทำงานและก็วิธีการทำใบงานค่ะ ไปเจอกันเลย ค่ะ แบบฝึกนี้นะคะเราจะทำใส่สมุดนะคะ แล้วก็มีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ค่ะเด็กๆสามารถเขียนประโยคบอกการแต่งกายของตนเองและผู้อื่นได้ เราไปดูกันค่ะ ประโยคบอกการแต่งกาย คำถามแบบที่หนึ่ง ฉันพูดกับเธอ เราพูดกันสองคน คำถาม What are you going to wear? What are you going to wear? คุณจะใส่เสื้อผ้าอะไร I am going to wear แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์เสื้อผ้าค่ะ ฉันจะใส่นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์เสื้อผ้านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูคำถามแบบที่สองค่ะ เราพูดกันอยู่สองคนแล้วเราก็พูดถึงคนอื่นนะคะ ถ้าคนที่เราพูดถึงนั้นเป็นผู้ชาย จะมีคำถามได้ว่า What is he going to wear? What is he going to wear? เขาจะใส่ชุดอะไร คำตอบก็จะตอบได้ว่า he is going to wear แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์เสื้อผ้านะคะ ค่ะ ต่อไปมาดูคำถามแบบที่สอง เราพูดถึงคนอื่น แต่ถ้าคนนั้นเป็นผู้หญิงค่ะ คำถามก็จะมีได้ว่า What is she going to wear? What is she going to wear? หล่อนจะใส่เสื้อผ้าอะไร คำตอบก็คือ she is going to wear แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์เสื้อผ้านั้นๆนะคะ ค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ คำถามแบบที่หนึ่ง ฉันพูดกับเธอ คำถาม What are you going to wear? คำตอบ I am going to wear a blouse and a skirt. ฉันจะใส่เสื้อและกระโปรง คำถามแบบที่สอง เราพูดถึงคนอื่น ถ้าคนนั้นเป็นผู้ชาย คำถาม What is he going to wear? เขาจะใส่ชุดอะไร คำตอบ He is going to wear pants, a shirt and a belt. เขาจะใส่กางเกงขายาว เสื้อคอปก และเข็มขัดค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคำถามแบบที่สอง เราพูดถึงคนอื่น แต่ถ้าคนนั้นเป็นผู้หญิงค่ะ คำถาม What is she going to wear? What is she going to wear? หล่อนจะใส่เสื้อผ้าอะไร คำตอบ She's going to wear a dress and a and shoes. หล่อนจะใส่ชุดเดรสกับรองเท้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์ทบทวนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกันอีกครั้งนะคะ My clothes my clothes เสื้อผ้าของฉัน Skirt กระโปรง Cap หมวกแก๊ป Hat หมวก Belt เข็มขัด Shoes รองเท้า Shorts กางเกงขาสั้น Pants กางเกงขายาว Blouse เสื้อผู้หญิง T-shirt เสื้อยืด Shirt เสื้อคอปก เสื้อผู้ชาย Sandals รองเท้าแตะ Socks ถุงเท้า ค่ะ เดี๋ยวไปดูแบบฝึกที่คุณครูจะให้ทำในสมุดในวันนี้ค่ะ ค่ะ คำสั่งให้นักเรียนแต่งประโยคถามตอบนะคะ หนึ่ง ประโยคที่ฉันพูดกับเธอ สี่ ประโยค สอง ประโยคที่เราพูดถึงผู้ชาย สาม ประโยค และข้อ สาม ประโยคที่เราพูดถึงผู้หญิง สาม ประโยค ค่ะ ให้นักเรียนทำใส่สมุดนะคะ แล้วก็จะรวมกันเป็นทั้งหมด สิบ ประโยคนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถถ่ายใส่ลงในไลน์ในอัลบั้มได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจอีกทีหนึ่งนะคะแบบฝึกหัดนี้นะคะไม่ยากเลยนะคะนักเรียนสามารถหยุด stop วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ดูตัวอย่างดูตัวอย่างประโยคได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็จบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย goodbye ค่ะ